สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีเช้าของวันหยุดครับผม วันเสาร์ กะมื้อนี้กะมีนัดกับอาจารย์อาร์ตครับ อาจารย์อาร์ต หลังจากครั้งสุดท้ายกับปีที่แล้วพุ้นเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
อาร์ตมาแล้วครับผม อาจารย์อาร์ตกำลังก็มาเอาอาหารแต่งอยู่นี่แหละครับผม อาหารหมานครับผม สิเป็นสูตรนี่แหละ <laughs> อาหารแต่ง
นกกระซาบตาย
ครับ อาจารย์อาร์ตกะมื้อนี้เอามาสองต่อครับ นกใหม่เพิ่นตัวหนึ่ง เจ้าศรีสวัสดิ์ แล้วก็เจ้าพายแก้วเนาะ <coughs> แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์สุดๆเลยครับผมพี่น้อง โดยบ่ได้นัดหมายครับผม มาลอยมาโดยบ่ได้นัดหมายครับผม ผู้ใหญ่หน่อยสวัสดีครับ ครับ ผู้ใหญ่หน่อยครับผม ก็ทีมงานครับผม เซียนแอปครับผม โอ้ย เอาเน้นแต่คนหล่อๆเนาะมานี่เนาะ
แม่นๆ พระเอกช่อง พระเอกช่องหล่อๆแน่ล่ะ
พระเอกช่องผู้หนึ่งก็ไปขับอันรถเครนอยู่พุ้น
แม่นๆ
บ่แม่นรถเครนเพิ่นบ่อันทับอันคนตายอยู่หั่น
โอ้ บ่แม่น เดี๋ยวเซียนลองได้ยินไปสิว่า โอ้ พ่อต้นคือว่าจริงว่ะ สงกรานต์ก็มาดอก
ว่า
เพิ่งงานจบพอดี
ผู้ใหญ่น้อยลอยมาครับผม มาบอกผมเลย นัดกับจารย์อาร์ตว่าสิมาเอานกต่อเจ้าสองว่าซั่นเพิ่นว่า แม่นบ่
ครับ มื้อนี้ที่มารับโตนกต่อ
เออ
เป็นจังไดอยู่นำเพิ่นมันคือหมานแท้ เจ้าสองนี่ครับ
ครับผม
แต่ว่าอยู่นำผมนี่จักสิซื้อหยัง
เอานกต่อมานำบ่นี่
บ่แล้ว มาเอาเจ้าสองออกเทศเลย
เอาแต่พะเนียดมาเลย
แม่นๆ
โอ้ย อันนี้ก็เซียนแอปครับผม นี่ครับผม
เปิดตัว
โอ้ย พระเอกช่องของผู้ใหญ่น้อย พระเอกช่องหลายโพดครับผม แต่ครบเคียบ ครบเคียบอยู่
พระเอกช่องสอง
สาม
สอง ดาราช่องทวนพระรุ่น
อุ้ย ดาราช่อง ที่ปรึกษาช่อง
ที่ปรึกษากับผู้นี้อีก
เอา นี่ครับผม เจ้าสองครับผม
ฮะ
กะสิเดินทางเข้าหมาย สิไปหาจารย์น้อมละครับผม เพราะว่าจารย์น้อมเพิ่นว่าสิพาเข้าหมาย มื้อนี้เพิ่นไปเบิ่งไว้ว่าแตกโคบเคียบโคบเคียบอยู่ซั่น เพิ่นนั่งขัวเขาตกแตกบ่เฮ็ดจังได๋ <laughs> บ่ได้ขำ เดี๋ยวสิไปหาเพิ่นจักสองสามไม้
เปิดตัวแล้วก็จ่ายค่าตัวเพิ่นอยู่นี่ล่ะ
เอา สิจ่ายค่าตัวไปพร้อม โอ้ย เซียนแอป เซียนแอปเอาตัวใดมาบัดนี้
เอานกไม้
นกไม้ เจ้าริว
เจ้าสองบ่นี่
ครับ เจ้าสองครับผม นี่ครับผม ย้ายค่ายแล้วเด้อครับเด้อ ไปอยู่ค่ายผู้ใหญ่น้อยแล้วครับผม บาดนี้ อีสานบ้านผู้ใหญ่น้อย ก็สิขายเก่าเด้อผมเบิ่งแล้ว บ่โดนดอก
โอ้ย มันสิเหลือ มีคนถามซื้อ ผมมาสิไปเก็บ
เออ
อันนี้รับ
เป็นไง
ตอนนี้เนาะ
ฮะ พ่อศาสตร์เอามาเซอร์ไพรส์ว่าครับว่า โอ้ย คักบ่
เราใจคือหยัง
ขี่มอเตอร์ไซค์มาพี่น่ะแม่ โอ้ย ผมจนยอม
เราจับไอ้ GPS เป็นเด้น่ะ เราวางหมุดก็เป็นเด้
เออ ผมจับ ผมมันปักหมุดให้เราแล้วเรามานำหมุดเลย
แม่น แต่ผมเฮ็ดบ่เป็น เราเฮ็ดเป็นเด้น่ะ
โอ้ย คัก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 
ผมเห็น โอ้ คือใจเดียวว่า
ก็จะว่า ก็จะมักใจเราแถม โอ้ย แถมนกไปอีกสามตัวพุ้นน่ะ
บอกให้เรา
นกไม้ไป
เอาอาจารย์มาบอกมันเนี่ย ไปทางไหนอีกพุ่น แนวแซมบ่เนี่ย เอาถิ่มขึ้นรถไปนำ แล้วถือไม้ไว้ได้ไหม
เอาครับผม นี่ครับ ส่งมอบกันเลยครับผม
เอา นี่ครับ
เอา บาดนี้
ที่เบิ่งครับ
โอ้ยครับผมพี่น้อง
ทางหัวเพิ่นขึ้นนี่เป็น
เอา
คำคูณ
นี่ครับผม
ครับผม
สี่เท่าครับผมพี่น้อง สี่เท่า
ครับ เอาคำหน้า
เอา มันหมาน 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 เอา สิเดินทางเข้าหมายครับ บัดนี้พี่น้องก็สิไปหาจารย์น้อมครับผม บัดนี้สิ พุ้นละ สิเป็นจังได๋ หมานบ่หมาน ผู้ใหญ่น้อยสิหมานคือเก่าบ่ เป็นจังคือสิแห้วอีกจังได๋ก็ค่อยนั่นครับผม
เอาเด้อแห้ว
เดินทางมาฮอดหมายครับพี่น้อง นี่ครับผม ก็พอดีครับ จารย์น้อมเพิ่นมาสมทบกันครับ นี่ครับ จารย์น้อมมาพอดี หมายก็อยู่แถวโซนบ้านจารย์น้อมเด้อครับเด้อ เลาะๆ บ้านจารย์น้อมนี่ล่ะ นี่มาแล้ว จารย์น้อมก็ได้ คุณครับผม จารย์น้อมสวัสดีครับ โอ้ย เอา <laughs> จารย์น้อมมาแล้วครับผม จารย์นี่ก็เป็นหมายที่จารย์น้อมมาเล่นจนพอแฮงแล้วล่ะครับผม นกก็มีแต่เหนียวๆ ล่ะครับ เพิ่นพาเขาสิลักษณะนี้
อาจารย์สวัสดีครับ
นั่น
ไหลมื้อนี่บ่บอกไผ
บ่บอกไผอีก
แม่น เอาเครื่องดื่มมาให้
เพิ่นมาเอา เพิ่นมาเอาบักสอง เพิ่นมาเอาบักสอง
ครับ มารับโต
มารับโตนี่ดิ
สองเนี่ยผมไป
มาเอาบักสอง
คันเขียวเว้ย ต่อลงจากคลิปอ้าง
เอา วันนี้ลุยครับผม
นั่นแหละ เอาแล้วมื้อนี้
จารย์น้อมก็สิเอาบักอันเพชรริมโขงมาส่งจารย์อาร์ตคือกันครับมื้อนี้
ว่าไง เพชรริมโขงให้จารย์อาร์ตทั้งตัวมื้อ
กันซะก่อน
พอแล้ว
เอา อันเว้ากันสะเลยตัวบ้านให้ 200 เอา เอา สะเลยตัวบ้าน ยับ สะเลยตัวบ้านให้ 200 เอา
เดี๋ยวเฝ้าคุยกัน เดี๋ยวเฝ้าคุยกัน
เออ
โอ้ย คัก
ให้ 200 ยังวะ
ก็สินั่นเป็นชั่วโมง
ให้แก้มือ ให้แก้มือตัวแรกเอา ให้ 200 พร้อมเลย
ไอ้สุดนี่เลี้ยวขวาก็ได้ เลี้ยวซ้ายก็ได้
เอาลุยครับผมพี่น้อง มาฮอดแล้วก็บุกเลยบาดนี้ เจ้าเตี่ยบันเฮ้ยครับผม ออกมามื้อนี้สิเป็นจังได
โอ้ย เจ้าสำนักออกเลย
ใส่เจ้าเตี่ยบันขึ้นพู้นนะครับ ต้นมะขามต้นใหญ่ๆ คือพี่น้อง ของเซียนแอบอยู่นี่ครับผม ของจารย์น้อม จารย์อาร์ตครับผม รุ่นต่างฝ่าย แต่ว่าผู้ใหญ่น้อยเสียไปเลยนะครับพี่น้อง บ่เห็นเลย จักไปอยู่ตำแหน่งใด พิกัดใด ว่าแต่หมู่ย่างไกลครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่เห็นเลยครับผู้ใหญ่น้อย เอาเจ้าสองนกต่อไม้เพิ่นไปอาลาดแล้ว แต่เจ้าเตี่ยบันนี่ก็เรียกสลับคันโยน เรียกสลับคันโยนนี่ครับผม คือยังมีนกป่าอยู่ใกล้ๆล่ะ แต่นกป่าก็คือบ่เที่ยง มาฮอดอีกหมายครับผมพี่น้อง ก็อยู่ในโซนของตำบลทุ่งหลวงแล้วนะครับ อำเภอพลพิสัย จังหวัดหนองคายครับผม ก็บ้านเมียของพรานต้นนี่แหละ ฝั่งนี้เป็นทุ่งนาครับผม ฝั่งนี้เป็นปราสาท หม่องที่เคยมากับจารย์น้อมนะครับผม นี่ เคยหมานอยู่ เมื่อนั้นก็ได้ไปสามตัวอยู่ นี่ครับผม สภาพหมาย เอาลุยเลย บาดนี้จารย์อาร์ตไปแล้ว ยังบ่มีให้มีแต้มนะครับเด้อ มีแต่ผู้ใดผู้น้อยผู้เดียวเพิ่นหมาน 10 ตัวพุ่นอยู่ในถุงเขียวเพิ่นนั่น
ซื้อให้อาจารย์น้อมเพิ่นครับซื้อไปปล่อยพี่น้อง ป้านนี้เขากัน
เอา
นกผมบ่ขันเลยมือนี่
กินเขาแล้วนี่
บ่ดี
เดี๋ยวผมว่าสิใส่ขึ้นก้อนครับผมค่อยสิมาหากินน้ำเพิ่น คือว่า
บ่ครับ
พี่น้องสิจมอยู่เนาะพามาแต่หม่องนกบ่สู่นกเหนียวๆผมสิว่าไปอีกแล้วเนาะ คือว่าแล้วบุ
บ้านเว้าอยู่ เพราะว่านกผมมันบ่ได้เอาขึ้นต่อนะ
บ่เออเอา ไปลุยกันอยู่ไหมไหมครับผมพี่น้องไม้นี่นกบ่สู่ โอ้คักคักคัก
ดวงดีมารับตัวนกต่อตัวใหม่แนวใดโบ้พี่น้องเอ้ยหมู่เพิ่นใจบ่ถือ แล้วเนาะเจ้าของเดี๋ยวเขามาโศบเนาะ
เอานกหมานเนาะก็มีเส้นตัว
ไม่ที่สองยังมานกกดก็อีก
เอาลุยกันอยู่ไม้ไหมครับผมพี่น้อง เดินทางมาหอดอีกไม้ครับผมมาลึงยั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 งครับ คือสไตล์ของคนเพราะได้นกครับเป็นอาการนี่แหละครับผมพี่น้อง <laughs> ลงรถได้กันยัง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 รถขั้นใดเราสินิ่งกว่านี้จักน้อยหนึ่งครับผม
บ่ได้นี่บ่ได้น้ำหมูเด้อได้หลายโตเพียงแล้วเด้อมื้อนี้
เฮ้ยเอาเหี่ยว เอามานี่ กะนักกับจานน้อมมาอยู่นี่แหละครับผมว่าสิพากันมาต่อหมองนี่แหละแต่จานน้อมยังบ่เห็นอยู่ น่าจะแวะทางไหนอีกบุ
ขันบ่น้อนกผู้ขามื้อนี้เนาะบัดนี้เนาะ ขันเด้อครูบา
จมแล้วครับจมแล้วพี่น้อง
โอ้ยมามันดวงดีครับเว้ย
ตอนนี้ทีมงานแยกแยกกันใส่แล้วเด้อครับพี่น้อง จานน้อมก็ตามมาสมทบแล้วครับผมเพิ่นไปอักเอาผู้เดียวบางอย่างเพิ่นว่าเพิ่นสิมานก็บ่มานว่าซั่น เรื่องเราก็ค่อยขอสัมภาษณ์ความรู้สึกกันได้นกอันคารมเมื่อวานนี้เป็นจังไดก็
มันถือเลข3ตัว
หัวใจเต้นตุ๊บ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 เล่นบ่จัน
หัวใจว่ามันสิหลุดออกมา
ก็ตามมาจนพอแห้งเลยเด้อครับเด้อ นกปลาตัวนี้คารมโคตรๆเลยครับผมพี่น้องคัดนุ้นนี่สุดๆเลยครับผม จานน้องเอาไปจนได้เมื่อวานนี้เพิ่นลอยไปเอาก้อนผมครับผม ผมก็ว่าเสียไปเอามื้อนแล้วว่าซั่นบ่ทันซ้ำ แต่ว่ามันเป็นนกวัดป่าเนาะโอ้มันเป็นนกวัดบ้านไฮโศกเนาะ ก็สมควรที่สิปล่อยนกวัดนกว่าเสียว่าอีหยังมาขังไว้หนึ่งไว้หยัง <laughs> ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆแล้วครับผมพี่น้องยังบ่ไผมีสกอร์ได้อมื้อนี้เด้อ อากาศก็เป็นจังได๋บุนกป่าบ่หาวบ่เฮิงจังได๋บุ บ่ฮ้อนเนาะมื้อนี้โอ้บ่หนาวเนาะมื้อนี้เนาะเอ้า ฝนสิตกสิหยังไปล่ะ
เป็นโซโล
เป็นนกป่าก็บ่หาวครับผมไปมาหลายไม้แล้วพี่น้องนกป่าบ่สู้จักไม้เลย นี่ใครแนวยาเพิ่นจะน้อมว่าไอ้เขาห่วมมาสั่นเกือบเป็นไดเนาะเกือบมันมาคุยใส่หมู่
บ่ได้ใกล้เคียงความจริงเลย
ผมก็ใส่พูนครับผมสิเว้าคักเว้าแน่ก็พูนพุ่นล่ะครับผมตีนป้าพุ่นไกลๆครับผมย่างจนขาลาแปงแสงจักคันบ่คันยังปล่อยเลยครับผมบ่ได้หัวซาเลย บางหลังดีอยู่ดอกตินี่จังได ติดปลาเลยเอารุ่นครับผมบ่ได้สิมีสกอร์มื้อนี้ เดินทางข้ามมาอีกไกลเติบเลยนะครับพี่น้อง เพราะว่าหมายแถวนั้นที่เคยใส่หั้นนกป่าบ่สู้ครับผม ก็เลย ตอนนี้ก็แยกทางกันกับจ่าน้อมแล้วเด้อครับ จ่าน้อมเพิ่นไปผู้เดียวแล้ว ส่วนผมก็ยังทีมงานเก่าสี่คนครับผม ข้ามมาทางสังคอมแล้วครับบาดนี้ จากว่างหั้นอยู่ในโซนของโพนพิสัยหนองคายครับผม ข้ามมาทางบ้านพรานต้นแล้วบัดนี้ครับผม เอาไปลุ้นกันอยู่หมายใหม่ครับผม สิเป็นจั่งใด ผู้ใดสิรอดแฮวบ่รอดแฮวก็ได้ เดินทางมาฮอดอีกหมายครับผมพี่น้อง ก็คงสิเป็นหมายสุดท้ายครับผม เพราะว่าไปต่อคงสิบ่ไหวแล้วครับผม ทีมงานว่ามันบ่มีนกสู้เลยครับ มื้อนี้แปลกครับผมพี่น้อง บ่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอิหยัง นกป่าบ่สู้บ่หยังจักหมายเลยครับ ไปหม่องใดก็เงียบก็เงียบ สู้ก็สู้ได้แป๊บเดียวแล้วก็ถอย แล้วก็จางออกจางออก ครับผม นี่สภาพหมายบัดนี้ ก็เป็นหมายนกอ่างที่เคยพามาแหละครับผม แต่ว่ามื้อนี้เงียบกริบเลย บ่มีขันจักตัว นี่ เอา เดี๋ยวผมสิหาหม่องใส่ครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากัน ทีมงานว่าเป็นหมายสุดท้ายซั่น ลองเบิ่งครับผม ทีมงานแยกย้ายกันใส่นะครับพี่น้อง ก็มาแล้วครับ ข่าวดีพี่น้อง ข่าวดีที่รอคอย จารย์อาร์ตครับผม ยังหมานคือเก่าอยู่ เจ้าพายแก้วครับผม จัดแล้ว พู้นไปใส่พุ่นไกลๆ หน้ารถพุ่น ไกลๆ พุ่น <coughs> เรียบร้อยว่าซั่น จัดแล้ว ของผมใส่พู้นครับ ต่ำๆ ลงไปพุ่น ใต้ๆ พุ่น ก็ได้ยินเสียงเรียก เสียงคู่อยู่ แต่ว่ายังบ่เห็นนกป่าเข้าไปดอกครับผม จังหวะที่ๆ ที่น่าจะอยู่ห่างอยู่ ของเสียแลบใส่นี่ครับ ใกล้ๆ นี่ ของผู้ใหญ่หน่อยนะครับ ต้นดูข้างหลัง มันใส่ลองเบิ่งว่าสิขันบ่ เพราะว่าเจ้าสองบ่ขันเลยครับมื้อนี้ เปลี่ยนนายให้ใหม่ บ่เอาเลย โอ้ เดี๋ยวรอจารย์อาร์ตเอานกมาครับผม ส่วนเจ้าเตียบันก็เรียกเรียงอยู่ตอนนี้ ไกลครับผม มาแล้วครับจารย์อาร์ตครับพี่น้อง แต้มแรกแหกหมานจนค่อนสุดท้ายมื้อนี้ ฮะ อ่างเท่าไหร่ อ่างสี่ อ่างสี่ว่าซั่น
อ่างสี่
มันพอแห้งกันเลยเหรอ
ถือตัวแล้ว ว่ะ เมื่อนั้นก็อ่างอยู่ แต่ว่ามันเหียกุก มันมีเหียกุกตัวหนึ่ง
อ่างไปเลี้ยงเนี่ยบาดสิ
พุ่นแล้ว แต่เพิ่นสิให้บ่ให้ เอ้ย อ่างไปเลี้ยงแล้ว
ให้เอาจุก
ให้ไม่ก็สิเอา
เอาไปพูดบ้างดีๆ แต่เป็นหยังมันสิหลุดมือหั่นนะ
บ่วางมือดอก
อุ้ย
เอาได้ยินแล้วเนาะ
เลยนกอ่างไปเอาทาเอาเด้อ ผมสิต่อให้อยู่แถวน้ำพัน
บ่เอาเด้ออ่างน้ำพัน
เลี้ยงเลย เลี้ยงเลย
เอา อุ้ย พี่น้อยเป็นสั้นๆ จังได๋บ่นี่ เอา เฮ็ดจังได๋ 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 ตัวแต่บ่เฮ็ด เออ เฮ็ดจังซี่ได้แหม จักเทื่อได้แหม เออ เอ้ย คักๆๆ เอา ไปเข้าถุงบัดนี้ แต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับผม โดยเจ้าพายแก้วครับผม นกหมานจารย์อาร์ตครับผม นี่ ครับผม เจ้าพายแก้วหมานนะครับตัวนี้ น้อง
บ้านผาดเลย
ห่างเดียว
ห่างกระจ่างมัน ห่างกูตัวนี่เนี่ย
คือตะเข็บดา
บ่เกี่ยว
บ่เกี่ยว
บ่เกี่ยว บ่เกี่ยว ห่างทีบ่เกี่ยวแต่แข็ง ห่างแต่มันแข็งไว้
กูกล้ากล้าโดดใส่ตับเนาะ
ทำมึงดู
แข็งนี่ล่ะ แข็งปิ๊กพุ่นเลย มันห่างอยู่
แข็งกี่ดีปานนี้เนาะ
แข็ง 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 คันบ่เชื่อเอาดมเบิ่งอะ ดมเบิ่ง <laughs> เอาลิ้นเลย ลิ้นเลียเบิ่งก็ได้ <laughs> ลิ้นเลียเบิ่งก็ได้ตัว คันแม่นนกแม่นี่มันสิตื่นยุบหลุด
มีตัวเดียวไหมในต้นแม่คู่ใช่กัน
บ่ คันแม่นนกแม่เอาลิ้นเลียเบิ่ง คันแม่นนกแม่สิตื่นยุบหลุดดอก <laughs> ไปใส่ถุง ไปใส่ถุง มันสิหลุดมือ
แขนหางดำปิดเลย
เอ้ย หางน่ะมันดำอยู่แล้ว ต้องปีก หางนี่ส่วนหลายสีดำ
ปีกคันดำก็คือดำไปแล้ว
เอาจกเบิ่ง ดึงเบิ่ง คันบ่เชื่อผมน่ะ ปีกน่ะ
บ่ มันเป็นปีกใหม่เบิด คายขนเต็มแล้ว
เอา ไปหน่อย ได้นกเลี้ยงแล้วว่าซั่น อู้ ขึ้นแน่นอน เดี๋ยวนี่ละมืออาชีพครับผม เพิ่นจักสิให้บ่ให้ เพิ่นว่า ได้นกเลี้ยงแล้วว่าซั่น
บ่ได้ยังไง
กดดัน กดดันเอาเลยแม่นบ่
กดดันเอาเลย
อุ้ย โอ้ สิได้ฝึกวรยุทธ์กับพ่อใหญ่น้อยอีกแล้วนี่ วิชากดดันนี่ เอ้ย
ตัวหนึ่งก็อ้างแล้ว
อ่างสี ไม้นี่เป็นไม้อ่างแหละครับผม นก 80% อ่างครับผม แถวนี้
โอ้ย ดีใจนกเจ้าของขันสองควบมันหันเศร้าซ้ำ
คนย่างมาก็เห็นมันก็เศร้าแล้วเนาะ
โอ้ย เอามันขันให้ก็โอเค
ลุ้นแต้มต่อไปครับผมพี่น้อง คันบ่ซั่นก็ จารย์อาร์ตไปนำเอาสามกุ๊กละบาดนี่ สามกุ๊กเสียงหน่อยครับ มาแต่ไสบุ เขาก็ได้ยินนี่แหละ เอาลุ้นแต้มต่อไปครับผมพี่น้อง สิเป็นจังได๋ก็ได้ มันต่อเนื่องบ่ มันตื้มกันบ่ สิขอสรุปคลิปเลยครับพี่น้อง เมือแต่เว็นแน่มื้อนี้ เพราะว่าบ่แม่นหยังดอกครับ นกป่าบ่สู้ ก็เลยเมือแต่เว็น ถ้านกป่าสู้ก็สิสู้กันต่ออยู่ ได้แต้มเดียวครับผม ของจารย์อาร์ตเนาะ
แม่น
<coughs> เจ้าพายแก้วครับผม นกหมานเพิ่น
เป็นพระเอกผู้เดียว
ส่วนที่เหลือก็บ่ต้องไปไล่ดอกครับผม ว่าเป็นจังได บ่มีไผได้จักคน
มีน้อยมานั่งเฝ้าหมู่เนาะ
พี่น้อยก็มานั่งเฝ้าหมู่ ก็คือกันเบิดหั่นละ มานั่งเฝ้าหมู่กันละ อันนั้นแฮงนอนพุ่นตัวน่ะ เขาก็ลุกกัน <laughs> เอาครับ สรุปคลิปกับมื้อนี้ก็ได้เท่านี้แหละครับผม พี่น้องก็สิได้อำลาพาจากแล้วครับผม จารย์อาร์ตก็สิได้เดินทางกลับไปทางหนองบัวลำภู แล้วก็ผู้ใหญ่น้อยกับเซียนแอปก็สิกลับบ้านดุงเนาะครับเนาะ ครับผม เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ